สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GORILLA TV ด้วยนะครับผมวันนี้พี่จะมาสอนผ่านด่านนะครับผมการสืบสวนฮารี่ควีนนะครับผมรับสกินถาวรฟรีๆเลย ต้องใช้กี่โทเค็นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมเดี๋ยวขอดูก่อนนะว่า ฮันนี่ควีนตัวนี้นะครับเป็นสกินของคาฟานี่นะครับผมซึ่งมาหรือยังเดี๋ยวลองมาเช็คกันก่อนน่าจะมาวันที่ 7 นะยังไม่มานะครับผมก็ไปทำการแลกเก็บไว้ก่อนเป็นเช่าแล้วก็มีทางด้านของการเล่น กิจกรรมเล่นฟรีด้วย 1 ครั้งนะครับผมแต่คลิปนี้นะครับบอกเลยเราจะได้สกินฟรี1สกินเลยก็คือสกินนี้เลยนะครับผมทางด้านของ Alarm นั่นเองนะครับหมีขาวนะครับผมบอกเลยว่า ง่ายๆเลยนะครับผมเพียงแค่ผ่านด่านการสืบค้นหรือตรวจสอบ เป็นคดีของฮารี่ควีนนะครับผมซึ่งเป็นกิจกรรมที่อยู่ตรงหน้ากิจกรรมเลยนะครับและใช้กี่โทเค็นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมพี่จะทำแบบเร็วๆเลยนะ แต่ก่อนอื่นนะครับผมให้เราเตรียมตัวจะมีกิจกรรมคริสต์มาสนะครับผมก็คือทำการเติมโทเค็นไว้โทเค็นบ้าเลยทำการเติมคูปองไว้ก่อนนะครับ9คูปองนะครับเก็บไว้เลยเล่นฟรีสำหรับสายฟรีก็ยอมเสียสัก9คูปองนะครับ <coughs> เพราะว่าเราจะได้ทางด้านของไม้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะลูกอมเหรอลูกอมลูกอม ลูกอมลูกไม้กวาดอะไรเนี่ยเนี่ยคืออันนี้นะครับผมเอาไปเล่นทางด้านของกิจกรรมคริสต์มาสนะครับผมก็ต้องรอนะรอกิจกรรมมันมาก่อนนะครับผม แล้วการแข่งขัน AIC นะครับผมหรือการแข่ง RV นะครับ2021 นะครับผมก็ทำการเชียร์ไปเลยแบบนี้นะครับผมกดเชียร์ไปเราจะได้โทเค็นนะครับผมโทเค็นตัวนี้ใช้ทำอะไรครับผมแลกทางด้านของอีโมจิกรอบรูปโปรไฟล์นะครับผมต่างๆนานาเลยนะครับผม ก็ดีเลยยังมีทางด้านของคูปองส่วนลดด้วยนะครับผม เดี๋ยวไปดูนะครับจะแลกให้ดูนะครับแลกแล้วได้อะไรมั่งเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับผมได้ทั้งหมด3อย่างเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอีโมจินะครับผมหรือกรอบรูปโปรไฟล์นะครับผม รูปแล้วก็กรอบรูปโปรไฟล์แล้วก็นี่ก็เป็นทางด้านของ น่าจะเป็นทางด้านของ รูปภาพป่ะรูปพื้นหลังหรือรูปปกนะโอเคประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกัน เข้าไปที่ของนะครับผมเพิ่งได้มานี่เลยกดเลือกนะครับผมเอาอะไรดีเอาอะไรเอาดีแท็กทารอนแล้วกันเนาะนี่เลยนะครับผมดีแท็กทารอน ใช่เปล่าใช่ดิดีแท็กทารอนนะครับผมต่อไปก็ดีแท็กทารอนเหมือนกันหาแป๊บหนึ่งอันบนสุดโอเคนี่เลยนะครับผมประมาณนี้เลยอีกอันนึงก็อีโมจินะเอาอีกดีแท็กทารอนเหมือนกันนี่ครับผมนี่ รับหมดแล้วนะครับผม <coughs> เรียบร้อยเลยนะครับผม นี่สวยๆอย่างนี้เลยเชียร์ทีมไทยนะครับผมก็เลื่อนมาใส่เลยได้เลยเหมือนกันนะโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วยังมีทางด้านของ นี่มาแล้วนะครับผมอันนี้นะครับผมก็ทำการเก็บแล้วรอแรกวันที่7กิจกรรมเริ่มวันที่7นะครับผมเล่นฟรีเลยนะครับผมนี่ ก็คือเป็น สกินใหม่ของคาฟานี่นะครับผมก็คือเป็นสกินฮันรี่ควีนนั่นเองนะครับผมซึ่ง ก็เล่นฟรีนะครับผมแลกตรงช่องที่2เนี่ย ก็แล้วแต่นะครับเอาไงนะแลกได้อย่างละ1ครั้งนะครับผม ก็มานี้เลยและวันที่8นะครับรับฟรีแว่นขยายนะครับผมก็แต่พี่น่าจะครบแล้วแหละเดี๋ยวเล่นให้ดูนะครับว่าใช้ทั้งหมดกี่อย่างนะครับผมก็ประมาณนี้เลยสำหรับคนที่เล่น ROV นะ ส่วนมากช่องพี่ก็น่าจะมี Free Fire เยอะนะครับผมก็ผ่านเข้ามาก็โอเคและอย่าลืมมาแลกข้างหน้าของบัตรคูปองของ Bright นะครับผมแลกสกินใหม่ Bright นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกด like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยก็ตอนนี้ยังไม่มีกิจกรรมอะไรมากครับก็มีกิจกรรมทางด้านของการสืบค้นฮันนี่ควีนก็คือเป็นภารกิจนะอ่ะไปถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผม <coughs> มาลุยกันเลยนะครับผมนี่อยู่นี่เลยนี่เลยนะครับผมก็เป็นการตรวจสอบเริ่มตรวจสอบแล้วรับตรงนี้ได้ล็อกอิน1ครั้งชนะเล่นโหมด 5v5 นะครับผมก็ทำการเริ่มเลยนี่พี่ผ่านหมดแล้ว2ด่าน3ด่านนี่อ่ะเรามาเริ่มด่านที่2นะครับผมก็คือทำการกดเข้าไปตรงอักเจรีแล้วก็ใช้แว่นขยายนะครับเปิดให้หมดเลยใช้ทั้งหมดนะครับประมาณ300กว่าโทเค็นนะครับผมก็เกือบ400ไป400พอดีเลย ทางด้านของโทเค็นแว่นขยายนะครับโอเคด่านที่2ผ่านแล้วนะครับก็ทำตามนี้ไปนะครับผมง่ายๆเลยผ่านทั้งหมด4ด่านเพื่อรับทางด้านของสกินนะครับผม Alarm นะครับผมมาเรามาห้องที่3แล้วภารกิจนะอันนี้น่าจะเป็น arena นะครับผมนี่แล้วก็รับตรงนี้ได้อีกนะเป็นชิ้นส่วนซึ่งเราจะต้องสำหรับคนที่มีน้อยฟังดีนะครับผมก็คือต้องใช้แว่นขยายปลดล็อกอันที่มันคล้องจองกันนะว่าจะเป็นกุญหามีดใช้20อย่าเพิ่งไปเอานะครับผมใช้รีโมทแล้วก็ชิปนะครับผมแล้วก็เริ่มตรวจสอบเริ่มตรวจสอบสู่คนก็เอาชิปมาก่อน <coughs> เอาอันที่น้อยๆก่อนนะครับโทเค็นจะได้ไม่ต้องเสียเยอะนะ นี่ไงกดไปเรื่อยๆแล้วก็ใช้ที่เหลือมาตรวจสอบนะครับผมมันก็จะง่าย แบบนี้เลย เริ่มจากอันน้อยๆก่อนนะครับมันจะไม่หักโทเค็นเยอะนะ <coughs> เห็นไหมโทเค็นมันก็จะเหลือเยอะนะครับผมไปเราไปนี่ ภารกิจที่3รับเรียบร้อยแล้วนะครับผมได้เอฟเฟกต์วาร์ปมานะครับผมแล้วก็มารับตรงนี้อีก ง่ายๆเลยนะครับผมทำตามแบบนี้เลยนะครับผมนี่ชิวๆชิวๆเลยชิวๆเห็นเปล่า ต่อไปเราไปที่เซเวอร์กันนะครับผม บทที่4นะครับผมอันนี้ก็จะมีทางด้านของกุญแจแล้วก็เช็ดชู่อะไรประมาณนี้ซึ่งเราจะต้องเอาโทเค็นน้อยๆก่อนนะครับเหลือประมาณ100โทเค็นน่าจะพอดีนะพี่คิดว่านะเอาน้อยๆก่อนจะได้ไม่เสียเยอะนะครับเก้าอี้หนึ่ง ไว้ก่อนเดี๋ยวหาก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผมนี่อันนี้ก็อะไรนี่เช็ดชู่นะครับผมกระดาษทิชชู่คือกุญแจนะครับผมมาเหลือ70คิดว่าพอไหม พออยู่แล้วนะครับผม ไปลุยกันเลยเริ่มจากอะไรดีเริ่มจากกุญแจก่อนนะครับผมเปิดมาได้รหัสมาแล้วแล้วก็เข้าไปเซิร์ฟเวอร์ เซิร์ฟเวอร์ก็ไปตรงคีย์บอร์ดเดี๋ยวกดไปที่คีย์บอร์ดนะครับผมก็ได้คีย์บอร์ดมาคือมันจะคล้องจองกันแบบนี้ครับผมก็เริ่มจากอันน้อยๆก่อนนะครับผมโทเค็นจะได้เหลือเยอะๆโอเคเหลือยาได้ยามานะครับในลิ้นชักก็ประมาณนี้เลยจบ นี่ก็เป็นเนื้อเรื่องฮันนี่ควีนนะครับผมก็เจอตัวเบาะแสแล้วนะครับเบาะแสก็คือฮันนี่ควีนเป็นคนก่อเรื่องทั้งหมดนะครับผมก็เป็น skin นี่เลยนะครับ skin คาฟานี่นั่นเองนะครับผมเป็นฮาร์รี่ควีนนะก็ต้องรอดูนะว่า กิจกรรมรูปแบบเนี่ยคือเสียคูปองแน่ครับผมแต่ก็รอก่อนนะว่ามันจะมาในรูปแบบไหนนะแต่เราสามารถสุ่มฟรี1ครั้งนะครับผมมาและยังมีกิจกรรมคริสต์มาสอีกนะว่าจะแจกไอเทมอะไรก็ต้องรอติดตามไว้ด้วยนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่แล้วก็กดอ่านไปเรื่อยเฮ้ฮ่าฮ่าอะไรประมาณเนี้ย คือมันก็จะเป็นเนื้อเรื่องนะครับผมกดไปเลย กดเสร็จยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวดูว่าเราจะได้ไอเทมอะไรนะก็รอ กดไปเรื่อยก่อนกดไปเรื่อยปุ๊บวันนี้พี่ขี้เกียจอ่านแล้วนะ นี่ได้มาแล้วเรากดตรงกล่องทองทองป้มเรียบร้อยเช่านะครับผม บัตรเช่า Alarm 20 วันนะครับผมก็คือสำหรับคนที่ไม่มี Alarm นั่นเองนะครับผมแล้วบางคนงงว่าเอ้ยพี่ผมทำครบเหมือนพี่แล้วทำไมไม่ได้วะ ทำไมไม่ได้วะ กิจกรรมนี้นะครับผมทำก่อนก็ยังไม่ได้นะครับรับได้วันที่7นะครับผมนี่เลย ก็ตอนนี้ทำเสร็จก็จบแล้วก็ไม่ต้องทำแล้วนะครับรอวันที่7วันเดียวเลยนะครับชิวๆนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่ทำก็ไม่เป็นไร ชิวๆนะครับผม สำหรับสกินฟรีไปเลยนะ ทำนี่ก็เป็น skin ที่เราได้ฟรีนะครับก็ทำไปก่อนสักถึงตรงไหนก็ค่อยๆทำไปนะครับก็คือเพียงแค่ login 1วันได้20โทเค็นชนะหมด 5v5 ก็ได้10โทเค็นแล้วก็เล่นหมด 5v5 ก็ได้เป็นวันละ40นะครับผมชิวๆเลยนะครับณตอนนี้พี่ก็ได้แล้วก็รอรับของวันที่7ทีเดียวเลยนะครับผมแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวลองไปดูกันมันใช่ไหม นี่เลย บัตรเช่า Alarm นะครับผมมันไม่ใช่ skin นะเดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะครับบางคนเฮ้ยพี่นี่เราได้ skin มาแล้วทำไมไม่เปิดมันไม่ใช่นะครับมันเป็นแค่ Alarm นะครับผมก็คือตัว Alarm อ่ะนึกออกไหมก็คือฮีโร่ที่ชื่อ Alarm ครับเป็นแบบเช่านะครับผม ก็เช่าเอานี่อันนี้ได้มาฟรีๆเนี่ยเปิดแป๊บหนึ่งเปิดแป๊บหนึ่งนะครับผมโอเค ได้มาแล้ว <coughs> มาไปต่อเลยนะครับผมก็คือเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับผมจะหาก่อนประมาณนี้เลยอยู่ไหนวะเนี่ยมันไม่มีนะก็มันอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเลื่อนหาแป๊บหนึ่งนะครับผมน่าจะเป็นอันนี้แล้วมั้งนี่ไงบัตรเช่าอาราม20 วันนะครับผมก็เปิดเลย เปิดตูม <laughs> เอ้ยไม่แน่ใจว่ะพี่ก็ไม่กล้าว่ะ เอาไว้ก่อนไหมเดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันรับยังไงแต่พี่คิดว่ามันรับวันที่12ไอ้วันที่7จริงๆนะวันที่7จริงๆนะครับผมกับ skin ตัวนี้นะคือถึงเราทำครบแล้วนะครับผมเมื่อกี้มันเขียนว่าลำนะครับผมก็ไม่กล้าเปิดมันระบบมัน bug หรือเปล่า ก็ไม่รู้นะแต่พี่คิดว่าน่าจะรับวันที่7อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาข้องใจนะก็เปิดมันซะเลยก็จบไหม กดเข้ากดออกเดี๋ยวหาก่อนไหนวะ Alarm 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 บัตรเช่าบัตรเช่าอยู่ไหนวะ บัตรเช่า Alarm บัตรเช่า Alarm แป๊บนึงนะครับ <coughs> ได้ทั้งหมดปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลื่อนมาเจอแล้วนี่อันแรกบัตรเช่า Alarm นั่นไงก็คือมันเป็น ตัวละครฮีโร่ Alarm เฉยๆนะไม่ใช่ skin รับได้วันที่7นะครับย้ำนะครับวันที่7เท่านั้นนะครับผมขายมันซะเลยมันไส้ก็คือวันที่7นะครับผมได้ skin ใหม่นะก็คือทำให้มันครบก่อนก็ประมาณนี้เลยก็จะได้นะครับผมสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผ่านด่านทั้งหมด4บทง่ายๆนะครับเพียงแค่เรามีประมาณ300กว่าโทเค็น340 350 360อ่ะ400ยิ่งดีใหญ่เนี่ยก็ผ่านแล้วก็รอรับ skin Alarm วันที่7นะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยเจอคลิปต่อไปครับผม